พูดกับกล้องพูดความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ผมว่าอย่างเงี้ยน่าจะ
แทน voice ใช่ไหม
ใช่ใช่
คนได้คนบ้าง
บางอันนะไม่ทั้งหมดนะ
อืม
ขณะที่สองคนนี้ก็ยังคุยกันเรื่องกำกับอยู่
<laughs> โอเคค รับ
Next project
Next project
Next project โอเค
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมก่อนเลยป่ะ
ได้เลย
ใจหายครับรู้สึกใจหายแล้วก็รู้สึกเหมือนกับ มันเป็นครั้งแรกเนาะของทีมของเราที่แบบว่ามีโอกาสได้ทำซีรีส์ BL นะครับผม ก็ต้องบอกว่า รู้สึกภูมิใจแล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ แฟนๆ Two Worlds ทุกท่านนะครับที่ให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดีนะครับผมก็มันอาจจะไม่ได้perfect มากมายอะไรนักแต่ว่ามันดีมากๆสำหรับผมและมันดีที่ทำให้เราคนผลิตผู้ผลิตกับแฟนๆได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นได้คุยกันมากขึ้นนะครับ อืม
ค่ะก็จริงๆต้องขอบคุณทุกท่านเลยค่ะขอบคุณพี่ๆนักข่าวด้วยขอบคุณน้องๆนักแสดงทุกคนที่เต็มที่ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่สนับสนุนนะคะจนวันนี้เราเดินมา
อืมอืมอืม
EP สุดท้ายละนะคะแต่ว่าก็ ตื้นตันเนาะทำกันมาเท่าไหร่นะเจมส์ปี2 ปี
จำได้เลยว่าตอนตื่นมาวันเนี้ยตอนแรกจะเข้าไปในทวิตแล้วก็โพสต์ว่า วันสุดท้ายแล้วจริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแบบรู้สึกว่ายังไม่เชื่อตัวเองเพราะรู้สึกว่า
อ๋อแต่ยัง
ตอนทำงานรู้สึกว่าอยากให้มันผ่านไปเพราะมันเหนื่อยแต่พอผ่านไปจริงๆรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเร็วจังอะไรอย่างเงี้ยก็ใจหายแต่ก็
อ่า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  อืม
ค่ะ
happy
ค่ะ
ค่ะ
ครับความรู้สึกเหมือน ลูกชายคนโตเรียนจบอะครับ <laughs> มันก็จะแบบ ต่อไปจะยังไงกันต่อนะอะไรเงี้ยแต่ว่าในแง่ของผลงานก็ภูมิใจครับ
อืม
แล้วก็ดีใจที่กระแสตอบรับค่อนข้างดีแล้วก็มีคนชอบเยอะครับก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะทำให้มันดีขึ้นอีกครั้งนี้เป็นเรื่องแรกของซีรีส์วายเนาะเดี๋ยวเรื่องต่อไปถ้าเรามีโอกาสเราก็จะเรียนรู้จากความผิดพลาดนะครับ
ครับ
เพื่อให้มันดีไปเรื่อยๆ
ครับ
จริงๆถ้าบอกว่าไม่ติดใจก็ไม่ได้นะเพราะกองทัพโปรดักชั่นเขาเปิดเรื่องใหม่แล้วนะ กองทัพโปรดักชั่นเขาเปิดเรื่องใหม่แล้วแล้วก็ตอนนี้คือคำว่าวายไม่ได้มีแค่ชายชายนึกออกไหมมียูริที่เป็นแบบหญิงๆด้วยซึ่งล่าสุดกองทัพโปรดักชั่นก็ได้เปิดไปแล้วว่าจะมีหญิงๆด้วยเพราะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฉะนั้นก็คือ
ใช่
ถ้าจะพูดว่าไม่ติดใจไม่ได้ก็ต้องพูดว่าติดใจแล้ว
ขอบคุณ
เรียกว่าเดี๋ยวมารัวๆ
ใช่เพราะตอนนี้ก็คือตอนนี้หลังบ้านของกองทัพโปรดักชั่นก็คือเรียกได้ว่าทำงานกันอย่างหนักหน่วงมากเมื่อกี้ก่อนเข้าสัมภาษณ์เขายังยืนคุยเรื่องโปรเจกต์ต่อไปเลยนะฮะ
จริง
ก็สนุกสนานค่ะ
ๆครับผม
อ่า
จริงๆแล้วใครที่ติดตามมาดูมาทั้ง 9 EP ก็น่าจะพอทราบนะครับว่าจริงๆแล้ว เป็นโรแมนติกดราม่าเข้มข้นสำหรับ Two Worlds เราเรียกชองอย่างนี้ดีกว่า เพราะฉะนั้น ทุกๆ EP มันจะมีเรื่องราวที่ทำให้ตับเจ็บนิดหน่อย
อืม
<laughs> ตับเจ็บนิดหน่อยแล้วก็อย่ามั่นใจนะครับว่า EP สุดท้ายจะรอด <laughs> เราบอกอย่างนี้เลยดีกว่านะครับ
<laughs>
ครับ
สำหรับ พี่เพชรมีอะไรจะพูดไหมฮะ
น่าจะสนุกครับ EP สุดท้าย รอเลย
น่าจะสนุกนะ แต่เอาจริงๆนะเพราะว่าเอาหลายๆคนบอกว่าอยากทุบหลังอย่าเพิ่งดู
รอ
EP สุดท้ายก่อน
และจะทุบหนักกว่าเดิม
นี่จะทุบหลังกว่าเดิม
อ๋อ
เพราะเอาจริงๆ EP สุดท้ายนี่แหละน่าทุบสุดแล้ว
เหรอจริงเหรอ
<laughs> อัดแน่นอัดแน่นแต่วันนี้นอกจากได้ดูซีรีส์ของเราเป็น
ค่ะ
Final Episode เนาะวันนี้ก็ยังมีแบบว่าอะไรเป็นกิมมิคเล็กๆ มาแบบได้เซอร์ไพรส์กันด้วยเนาะแล้ว
ใช่
มี
ก็มีเขาเรียกว่าโปรเจกต์ที่ก็เป็นโปรเจกต์อยู่ภายใต้โปรเจกต์นี้แหละแต่เพียงแค่ว่ามันก็เป็น
มีเซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์แหละ
มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์
เออเรามีเซอร์ไพรส์หลาย
เออ
มีเซอร์ไพรส์ครับ
เซอร์ไพรส์เดี๋ยวต้องไปติดตามกันค่ะ
ใช่ซึ่งเอาจริงๆนะคนที่ดูข่าวนี้อยู่ก็ต้องรู้แล้วนะว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
เออ
แอบกระซิบไม่ให้แฟนคลับได้ยินแต่ว่าพี่ๆนักข่าวได้ยินได้ไหม
เออไม่ได้
<laughs>
ได้ไหมไม่ได้หรอโอเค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 
เธอไม่ได้ไม่ได้เก็บเออ
โอเค
จะได้แบบว่ารับความ ประทับใจต่อเนื่องจาก Two Worlds ใช่ไหม
ใช
ใช่่
ต้องบอกว่าต่อให้ซีรีส์จบแล้วแต่ว่า
ใช่
ไม่เขาเรียกว่า
ความประทับใจไม่จบ
ไม่หายไปไหนให้คิดถึง
เอ อ
จะไม่หายไปไหนให้คิดถึงจะยังคงอยู่ในหน้าไทม์ไลน์
เรา Two Worlds จะเติบโตขึ้น <laughs> อะไรเงี้ยค่รับ
ใช
อ่ะยังไม่บอกต้องติดตามต้องติดตามต้องติดตาม
ยังไม่บอกยังไม่บอก เรา
โหด
ค่ะ
ต้องติดตามแต่ว่าสุดท้าย
มาก
finale คือหนูว่าในวันที่ ข่าวนี้ออกไปทุกคนก็ต้องรู้แล้วแหละ
ว่ามันคืออะไร
แต่เดี๋ยวไปรู้พร้อมกันในโรงดีกว่า
ครับ
ค่ะ
โอเคไหมคะพี่ๆนะคะ
ครับผมครับ
สุดท้าย ต่อไปหน้าของกองทัพโปรดักชั่น
จริงๆต้องบอกว่า
เชิญ
ต้องฝากโปรเจกต์ของกองทัพโปรดักชั่นในทุกๆโปรเจกต์เพราะจริงๆแล้วกองทัพโปรดักชั่นเนี่ยเราทำหลายมิติมากๆไม่ใช่เพียงแค่เราเป็นผู้จัดเองลงทุนเองเราก็ยังเป็นโปรดักชั่นที่เขาเรียกว่าไปทำงานให้กับทาง
ค่ะ ค่ะ
ที่อื่นด้วย
หลายหลายที่
หลายๆ
อะไรเงี้
ลูกค้าหลายๆ
ที่
ยหลายๆที่หลายๆค่ายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องฝากติดตามทั้งผลงานในทุกๆรูปแบบของเราแต่เรื่องที่เราเรียกได้ว่าแฮร์รี่
ที่
present เลยแม่ต้องพูดเลยว่าตอนนี้ลูกสาวเราก็เดี๋ยวจะน้อยใจเพราะตอนนี้วันนี้มาร่วมงานด้วย
ใช่
ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือ
เราก็
ยูริเนาะ
ใช
เราจะ
่ค่ะ
ที่แบบว่า
ทำยูริเป็นครั้งแรกของทางกองทัพเหมือนกันครับผม
ค่ะปีนี้ได้ชมแน่นอนนะคะยังไงก็ฝาก
ใช่
ครับ
ติดตาม
ในเมื่อมีแบบว่า BL ครั้งแรกแล้วยูริก็ต้องมี GL ก็ต้องตาม
เยี่ยมมากครับ
ก็ต้องตามมาใช่
มาถูกต้อง อันนั้นแน่นอนอยู่แล้วค่ะอันนั้นคือไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่จะมีเรื่อง2
<laughs>
3 4 5ที่ตามมาอะไรอย่างนี้ก็ยังจะมีโปรเจกต์ผุดโปรเจกต์ขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะยังไงก็
เจมก็คงยังอยู่กับกองทัพโปรดักชั่นเหมือนเดิมเป็นแอดอะ
เอ้าก็เ
โย
ทีม
ป็นทีม
โย
เดียวกัน
เดียวกันเป็นทีมเดียวกั่นใช
ใช แต่ว่าก็จะมี
่
part งานที่แบบว่าต่างคนต่าง ของเจมเองเนี่ยเจมก็จะมีโปรเจกต์ที่แยกออกไป1โปรเจกต์เหมือนกันแต่ก็ยังไม่บอกว่าเป็นโปรเจกต์อะไรแต่ก็อยู่ในกระบวนการเนาะแต่ว่าฝั่งที่ทำกับพ่อกับแม่ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ครับ
ก็ฝากกองทัพไว้ในอ้อมอกอ้อมใจค่ะ
ฝากกองทัพด้วย ฝากกองทัพโปรดักชั่นฝากกองทัพอาร์ติสจำชื่อคำว่ากองทัพไว้ เพราะว่าจะไปอยู่หน้าไทม์ไลน์ทุกคนแบบที่ทั้งปีไม่หายไปไหนเลย
ฝากหัวมาก
เพราะนั้นฝากด้วยแล้วกัน
ใช่
เขินเลย
กับคำว่ากองทัพ
ขายเขินเลย
ที่ไม่ใช่ค่ายทหาร
ใช่
เออ
เอาสุดท้ายพี่เขตฝากอีกทีนึงกับ
ขายเขิน
Two Worlds ถ้าเกิดแบบว่าใครยังประทับใจสามารถย้อนหลังชมอะไรยังไงได้บ้าง
นี่
อันเนี้ยอาจจะต้องขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะตอนนี้แต่ว่า รับรองว่าเราทัวร์เราจะไปหาทุกคนแน่นอนครับแต่ว่าจะไปหาในรูปแบบไหนเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวอยากให้ติดตามกัน
เฮ้ย
step ต่อไปแล้วกัน
ใน
เฮ้ยแล้วเนี่ยคือพ่อกูเริ่มโป๊ะแล้วเห็นไหมทุกคน
นะครับ
เพราะจริงๆแล้วเมื่อกี้ถ้าโยนว่าดู uncut ได้ที่ไอชีอีคือทุกอย่างจบเลย แต่พอพูดว่าจะไปหาทุกคนแน่นอนอะเริ่มโป๊ะแล้ว เพราะนั้นเดี๋ยวรอติดตาม Two Worlds จะมาในอีกหลาย
โอเคครับติดตามชมแล้วกันครับ
ๆ รูปแบบเอาไปอย่างนี้
ครับ
แต่ในอีกรูปแบบหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ uncut ในไอชีอี
ค่ะ
ก็คือยังสามารถไปดูย้อนหลังกันได้ทุก
ครับ
EP ตอนนี้ดูได้ครบทุก EP แล้วตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 10 เลย จน Final Episode เลยนะฮะแล้วก็มี Exclusive Content ต่างๆ ก็อยู่ใน iQIYI เช่นเดียวกัน
ใช่
ให้ดูวนๆไปก่อนจะเจอคอนเทนต์ใหม่เนาะ
เนาะ ดูวนๆไปก่อนที่จะเจอเซอร์ไพรส์ครั้งใหม่
อ่า
เอางี้ดีกว่า
ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ